เสนอครม.ขอแต่งตั้งท่านเลขาธิการท่านนี้มาจากผู้ตรวจกระทรวงยุติธรรม ใช่ไหมครับท่าน จากผู้ตรวจกระทรวงมาเป็นเลขาธิการปปท.ก็เนื่องจากเห็นว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่ง คนหนึ่ง ก็ให้มาดำรงตำแหน่งในตรงนี้ แต่กลับเมื่อเมื่อไม่ท่านในตำแหน่งระดับสูงว่างลง โดยเฉพาะรองปลัดกระทรวง ซึ่งจะต้องขึ้นไปคุมงานในในกลุ่มคลัสเตอร์ ก็จึงได้หารือกับคนหลายฝ่าย ได้หลายท่าน
การโยกย้ายท่านดุษฎีไป ในครั้งนี้ เป็นประโยชน์ เป็นการส่งเสริม ความก้าวหน้าในการปฏิบัติหน้าที่ของเลขาธิการเป็นอย่างดี ผมจึงให้การสนับสนุนท่าน นะฮะในการที่จะ ดำเนินการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ของเลขาธิการ การไปเป็นรองปลัดนี่ไม่ใช่ ตำแหน่งที่ต่ำต้อย
ท่านคะ
ให้คำถามสุดท้ายนะครับ
ท่านคะเห็นมีข่าวว่าเออลูกชายของท่านท่านประธานปปทค่ะทำงานอยู่หน้าห้องของเอ่อ เอ่อรองอธิบดีบางคนที่จะมานั่งในตำแหน่ง แทนท่านเลขาปปทไม่ทราบว่า
อันนี้ผมไม่ทราบเลย ผมไม่ได้พิจารณาถึงประเด็นนี้ผมมอบอำนาจให้คณะกรรมการตามวยี่สิบสองท่านจดไปด้วยนะตามวยี่สิบสอง ของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
หนูทราบข่าวยังไงฮะว่าว่าผมไปสนับสนุนคนไหน อย่างไรผมยังไม่ทราบเลยว่าท่านจะแต่งตั้งใครทั้งรักษาการและตัวจริงนะฮะ แล้วท่านหนูทราบยังไงฮะ
เห็นเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีว่ามีการหารือกันภายในแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่บอกออกมาเพราะว่าคอรมอยังไม่ผ่านชื่อออกมาเนี่ย
ไม่ได้ว่าให้ผมเจาะจงเอาคนนั้นแล้วก็ท่านไม่ได้เจาะจงเอาคนนี้นะฮะท่านบอกว่าท่านกำลังพิจารณาหาบุคคล ที่เหมาะสมที่สุด มานั่งแทนท่านเลขาดุษฎีเท่านั้นเอง นะฮะ ผมไม่มีอำนาจที่จะไปแต่งตั้งอะไรได้นะฮะมันอยู่ที่อำนาจของท่านรัฐมนตรีที่จะแต่งตั้งเลขาธิการขึ้นมานะฮะ
ค่ะปปทนี่คือดูในเรื่องทุจริตโดยตรง ถ้าผู้ที่เคยเออผู้ที่ถูกคาดหมายอะค่ะเคยถูกตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องวินัยมันจะกระทบกับภาพลักษณ์การทำงานในตำแหน่งหรือว่ามีความเหมาะสมหรือว่าต้อง
ใครถูกตั้งทางวินัย
อ่าท่านประเวศแล้วกันที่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 ถูกคาดหมายว่าจะมาเป็นเลขาค่ะ
ก็ผมยังไม่ได้เอ่ยถึงท่านประเวศเลย
แล้วและถ้าเป็น
อย่าไปเอ่ยถึงบุคคลที่สามโดย
ถ้าถ้าเป็นกรณีที่สมมติบุค
ผมขอเรียนว่าการเอ่ยถึงบุคคลที่ไม่จำเป็นเนี่ย
เออรัฐมนตรีถาม
รั
รัฐมนตรีถามก็ตอบ
ไม่ใช่เมื่อกี้รัฐมนตรีถามน้องเขาก็เลยตอบชื่อค่ะเพราะจริงๆน้องเขาไม่ได้เอ่ย
ยังไม่ได้พูดถึงเลย
พอรัฐมนตรีถามชื่อว่าใคร
แกก็กลับมา
อ่ะของผมหมดแล้วนะมีอะไรสัมภาษณ์เลขาต่อก็แล้วกัน